อย่างแรกนะคะจะเป็น ทาดานี่เลยงุยน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นทาดานี่เลย อันนี้ก็จะเป็นน้องหมานะคะ น่ารักมาก อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสกุชี่แก้วกาแฟคิตตี้นะคะ งุยน่ารักอีกแล้ว เป็นของซานริโอนะคะ นี่เขาก็จะมีเป็นสายให้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นไอตัวนี้ด้วย <laughs> นี่เลยนะคะนะคะ จะเป็น ทาดานี่เลย น่ารัก อันนี้จะเป็น น้องหมูนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้อง น้องแบร์ของเรา ส่วนอันนี้จะเป็นน้อง tiger นะคะ หรือว่าน้องเสือเนาะ นี่เลย slow มาก นี่เลยจ้า นี่มีสายให้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ อย่างที่สองจะเป็นน้องหมีนะคะ อุ้ยลูกกระตาก็คือแบบ ดูมันเย็นช้ามาก นี่เลย เออเดี๋ยวขอให้ดูกล่องก็เลยกัน กล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนื้ออันนี้ก็แบบไม่ได้สโลว์มากนะคะ อุ้ยสีชมพูฟ้าชอบสีชมพูมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้องหมูเนาะ แพ็กเกจก็ของประมาณนี้เลยค่ะ เฮ้ยนี้น่ารักอะ อันนี้จะเป็นน้องหมูเนาะ สโลว์มากเลย นี่ คือสีแบบน่ารักมาก ประมาณนี้เลย ต่อมาเนี่ยจะเป็น นี่เลยค่ะ ไฮไลท์ของคลิปนี้เลย น้องบองในร่างของ Squid Game นะคะ นี่ ก็เดี๋ยวมาเปิดกันเลย น้องบอง น้องบอง อย่าลืม ติดตาม ติดตาม ช่อง Fasai shen Fasai shen ด้วยนะคะ <laughs> นี่เลย ก็มันมี เดี๋ยวฟ้าจะเปิดเพลงให้ดูนะคะ
เปิดเพลงให้ดูนะคะ
ก็อยากจะบอกนะคะ คือมันสามารถ อ่า คือมันสามารถ เปลี่ยนเพลงได้นะคะ ไม่เชื่อลองดู
เปลี่ยนเพลงได้นะ
เพลงนี้น่าจะรู้จักกันดีนะคะ
Stop ไปก่อน Stop ไปก่อน
ก็สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไม่พูดละ <laughs> ก็ไปแล้วนะคะ
ก็ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย